ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง Hamztor กับ pubgmobile นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาลงนี่นะบ้านเกิดผมเอง บ้านโปรดของผม ขอปืนหน่อยเพื่อน มาดิได้ละ มีหรือเปล่ามีใครหรือเปล่าเฮ้ยใครอ่ะ อ้าวแล้วโดดมาจริง โดดมาจริงโดดเข้ามาทำไม อือหือไม่มีปืนโดดเข้ามาทำไมเอาไอ้นี่คนหนึ่งไอ้ไงโดดเข้ามาทำไมเพื่อน มาชาร์จเปล่า อืมเก็บงานเลย ขึ้นชั้นบนดีกว่านะชั้นล่างดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะอ้าวใครนะไอ้นี่ใครอือเพื่อนมันเก็บเพลินเกินห้ามใจหรือไงฮะ มาเก็บเพลินเหรอ <laughs> โอ้เก็บยังเมามันเลยนะคนเมื่อกี้นี้ เพื่อนเรานั่งรอนายนานแล้วโดนลงมาสักที เอ้า โอ้โหไม่โดนแล้วเขารู้มันเขาจะรู้นะ เอาโดนไม่ไปเอ้าแล้วเขาปาระเบิดมา <laughs> เอารู้ผมรอด ไปแล้วโอ้ถ้าผมโดดเข้ามาเมื่อกี้ผมน่าจะตายนะ เขาน่าจะชาร์จผมแล้วแหละ อุ้ยเขาง้างเน็ต ง้างเน็ตแล้วเพื่อนอย่ามาปาใส่เรา โหทุกคนเหมือนชั้นบนจะอยู่ยากนะ <laughs> ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า เขารู้ไหมนะว่าเราโดดออกมา เฮ้ยมันเขาจะไปกำแพงนะ เฮ้ยเอาแล้วเขารู้ไปแล้วเขารู้ ไปแล้วมาหรือเปล่าเพื่อนมาดิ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 หืม เราสู้คนนะ อ้ายใครยิงหลัง ไปแล้ว <laughs> อย่าอย่าทำเรา ชาร์จดิเพื่อนเรามีลูกซองนะ มาดิ โห <laughs> คนรอบเราเยอะมากเลยอะ บนหลังคาก็มี โอ้ my god เราต้องรอนะรอหาจังหวะเล่น เอ้าเฮ้ย เก็บของแบบนี้เออ นี่ไงรีบซ้ำเลยเก็บของแบบนี้ <laughs> ไปแล้วเฮ้ยใคร นี่ไงเพื่อน <laughs> อือซ้ำเลยกระสุนก็จะหมดโอ้ my god โอ้โหใครเนี่ย <laughs> เขารู้ไปดีกว่าเข้าบ้าน เข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านปลอดภัยสุด ขอกระสุนหน่อยเพื่อนโอ้โหกระสุนไม่มี โอ้โหไม่มีกระสุนเลย เขาจะชาร์จผมไหมเนี่ย <laughs> เก็บของมันเลย เราไม่มีกระสุนหรอกนะเพื่อน ไปไหนแล้ววะ <laughs> เชิงเหรอเพื่อนเชิงเหรอ เขาไม่มานะไปดีกว่า เฮ้ย มีตึกหน้าเรามี ไหนอะ น่าจะตึกข้างหน้านี่ไงเห็นละ โอ้ โหกระสุนกระสุนเราจะหมดอ่ะผมขอเก็บปืนก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ยิงนะผมอยากได้ปืนก่อนเอาแบบชัวร์ๆขอปืนหน่อย ได้แล้ว มาเลยเพื่อนเรามีปืนแล้ว อ้าว ทำไมเงียบอ่ะพอเรามีปืนปุ๊บเงียบ อ้าว ไปไหนกันหมดอ่ะ อ้าวใครเก็บของ นี่ไงเก็บเพลินเกินห้ามใจ <laughs> นี่ไงแล้วเราลากเลย คนเก็บเพลินต้องโดนแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาชาร์จเรานะ อ้าวใครนั่งโพ มันไม่เนียนเพื่อน <laughs> มันไม่เนียน เฮ้ยเขาจะชาร์จจริงเหรอ ไม่น่ามาหรอกมั้ง นี่ไงมาจริง เราลากเลย เราลากไวมาก เก็บของเก็บของเฮ้ย มันจะมีคนชาร์จปาไฟดักดีกว่า อย่าขึ้นมาเพื่อนขอ reset ก่อน โอ้โหติดอีกสภาพ ให้ตายเถอะโรบินโอ้ตอนนี้คือบ้านเราคนเยอะมาก คือผมกะจะง้างเนตชิ่งนะแต่มันไม่ได้อะ รอเลย เฮ้ยราคามีเหรอโอ้โหชิบหายละ ราคาก็มี โอ้ my god เฮ้ย นี่ไงวิ่งแบบนี้อืม เฮ้ย มีคนชาร์จ รอปาด นี่ไงปาดหน้าเค้ก อือซ้ำเลยปาดหน้าเค้ก เฮ้ยไอคนนี้ เอาลูกอมไปกินอืม
แมว
อ้าวไอคนที่เก็บเพลินเกินห้ามใจหรือเปล่าไอคนนี้ เนี่ยผมยังไม่ได้ซ้ำนะไอคนเนี้ยผมจะปาระเบิดซ้ำมันแต่มันติดหลังคา เก็บของแล้วกัน ผมจะไม่ได้ไปไหนเลยคือตอนนี้คือมันมีคนอยู่ข้างหน้ากับข้างหลังเรานะแล้วก็ข้างนอกด้วยเฮ้ย โอเคน่าจะบอท ตัวนี้น่าจะบอท เนี่ยข้างหน้าเราก็มี ข้างนอกก็มี ออกไม่ได้อะ เนี่ยไอ้บ้านเนี้ยผมจะไม่ได้ซ้ำมันเลยอะ ไปไหนแล้ววะ นี่ไงยังอยู่เสียงยังอยู่ อ้าวเพื่อนหัวโพ ไม่เนียน มาดิหุยเจ็บ มาดิ มา <laughs> เมื่อกี้เม้มปากแล้วนะ เมื่อกี้ผมเม้มปากแล้วนะ นายทำให้เราดูแย่ เราจะกลับไปล้างแค้น รอแป๊บหนึ่ง ขอฟาร์มก่อน โอ้ต้องหาของใหม่หมดเลย เฮ้ยความจนมันน่ากลัว เฮ้ย เสียงหลุด ใครอะ โอ้โห ไอ้บอท นายทำเรากลัวนะบอท โหแต่ดี เอาของมาให้เรา เสร็จโจร เอาของมาถวายถึงที่ แต่ผมยังไม่มีเกาะนะ ผมฟาร์มต่ออีกสักนิดดีกว่า หาเกาะ มันไม่เจอเกาะไงประเด็นอ๋อคน มีคนอยู่เหมือนจะเป็นทางบ้านชุบนะ มันไม่มีเกาะจริงๆอ่ะ เฮ้ยทุกคนเห็นปะอยู่บนเขา โอ้ ผมไม่อยากไปเล่นเลยอ่ะ ผมกอนหนึ่งอ่ะ ผมโดนลุมไงผมก็ตายนะ ผมไปดักบ้านไม้ตรงนั้นดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า เฮ้ยใครยิง อยู่ไหน อื้อหือเพื่อน ยิงคนจากข้างหลังมันไม่ดีนะรู้ไหม คนชอบยิงหลังมันต้องเจออะไรรู้หรือเปล่า โดนแน่เพื่อน ให้ตายเถอะโรบิน
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing. I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than.